ส่วนที่เชียงรายคุณผู้ชมเขายังมีอีกคดีหนึ่งคดีของน้องบ๊อบบี้นะคะเด็กชายธนโชตินะคะที่ไปพบเป็นศพเนี่ยนะคะอยู่ที่ดงกล้วยอยู่ห่างจากบ้านเนี่ยประมาณสักกิโลครึ่งนะคุณผู้ชมตอนนี้ตำรวจยังอยู่ระหว่างการเก็บพยานหลักฐานแล้วก็สอบสวนพยานแวดล้อมนะคะเหตุการณ์เนี่ยผ่านมาแล้วห้าวันค่ะตำรวจก็ยังคงจับคนร้ายที่ทำร้ายน้องบ๊อบบี้ไม่ได้เลยนะคะล่าสุดวันนี้ชาวบ้านป่าสักงามที่อำเภอเวียงเชียงรุ้งคือเขากลัวมากค่ะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นผวากับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะเพราะว่าคนร้ายเนี่ยลงมือกับเด็กเล็กและในหมู่บ้านนี้เนี่ยเด็กอยู่กันเยอะมากคุณผู้ชมคะคือตอนนี้ทุกบ้านบอกเหมือนกันหมดเลยว่าอยู่กันอย่างหวาดผวาจนทางผู้ใหญ่บ้านเนี่ยต้องจัดเวรยามมีเจ้าหน้าที่ชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านและเจ้าหน้าที่อปพรออกเดินลาดตระเวนในหมู่บ้านตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะชาวบ้านที่มีลูกหลานเนี่ยก็ต้องห้ามไม่ให้ลูกหลานของตัวเองออกไปไหนเพียงลำพังส่วนตอนกลางคืนพอตกค่ำให้รีบเข้าบ้านเข้านอนทันทีเลยนะคะผิดจากเมื่อก่อนที่ชาวบ้านเนี่ยอยู่กันอย่างสงบนะเด็กจะเดินไปไหนมาไหนได้อย่างสบายนะคะตอนนี้ก็เลยอยากจะให้ตำรวจเนี่ยรีบจับคนร้ายให้ได้นะคะซึ่งตอนนี้ทางสถานีตำรวจภูธรเวียงเชียงรุ้งก็ได้ส่งตำรวจสายตรวจเข้าไปสอดส่องดูแลตลอดเวลาส่วนความคืบหน้าของคดีตำรวจบอกว่าเดี๋ยวขอรอผลชันสูตรศพจากคุณหมอที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ก่อนรวมถึงผลการตรวจรอยนิ้วมือจากหลักฐานที่พบในที่เกิดเหตุนะคะทั้งไม้ที่ตกอยู่รวมถึงจอบด้วยนะคะ